เฮ้ย combo ผมรู้แล้วนี่ไง เหมือนไหม โอ้ยหน้าตาพี่เหมือนลิงนะไม่เหมือนหมา โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องPeeBoatกันด้วยนะผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับมีน้องคนหนึ่งนะให้พี่เล่นเกมอันนี้นะครับผมนี่อันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับทุกคนในคอมผมเล่นไม่ได้นะก็จะเป็นเกม FOA นะผมย่อมาจาก Fight of Animal นะผมก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับแบบสัตว์ต่อยกันอะไรแบบนี้นะครับแบบเอาสัตว์มาขึ้นสังเวียนนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเคไปเลยดีกว่านะครับกดไปปั๊บ อันนี้เราอยู่หน้าไหนแล้วเนี่ย อันนี้มันก็จะสอนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็อันนี้แบบเป็น skill 1 2 3 attack dash ธรรมดานะผมโอเค ปะอันนี้ก็จะเป็นสอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราปั๊บไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ กดเล่นตรงไหนว่า ปั๊บโอเคเอาโหมด easy ก่อนละกันนะครับนี่น้องหมานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวให้เราเลือกนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะผมว่าจะมีตัวอะไรกันบ้างนะก็จะเป็นหมาชิบะนะ อันนี้หมาชิบะนะครับอันนี้ก็ เป็นหมาจิ้งจอกนะครับอันนี้แมวกระรอกอันนี้เป็นอีกานะครับอันนี้โลมานะอันนี้ก็เป็นแมวนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอะไรวะเนี่ยกลมๆน่าจะเป็นหมานะครับอันนี้ก็เป็นหมาโหนนะนี่อันนี้ก็เป็นจิ้งจอกโหนนะครับผม ผมเล่นตัวไหนดีครับทุกคนเดี๋ยวผมเล่นตัวอันนี้เลยละกันนะเป็นตัวแรกเลยนะครับผมนี่โอเคปั๊บโอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะเจอกับตัวอะไรนะครับอุ้ย เจอกับแมว Walking Cat โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดูเลยดีกว่านะครับนี่ โอ้ย เฟียวนะเฟียวนะทุกคนเฟียวนะต่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันก็อาจจะแบบไม่ค่อย smooth เท่าในคอมเท่าไหร่นะครับทุกคนผมอัดในโทรศัพท์นะก็จะ lag ๆหน่อยนะครับนี่เอ้ยต่อยต่อยต่อย uppercut ด้วย อันนี้เดี๋ยวเราลองกด skill นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย skill หนึ่งคืออะไรเนี่ยโอ้คือต่อยนะ skill หนึ่งคือแบบต่อยแรงเลยนะ skill สองอุ้ยอุ้ย skill สองคือต่อยจิ้มดินอุ้ยแมวแมวแมว นี่ไง uppercut skill สาม uppercut นะครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้โดนแมวโดนแมว นี่ไง เกมก็อาจจะแบบไม่ค่อย smooth lag ๆหน่อยนะครับทุกคน หมัดโตโอ้ยต่อยไม่โดน โอเคโอเคเราต้องเก็บ stack ก่อน uppercut ต่อย uppercut อีกทีต่อยต่อยโอ้โดนแมวข่วน นี่ไงต่อยหัวโอ้ย นี่ไง โอ้ นี่เรียบร้อย KO ไงเก่งทุกเกมอันนี้คือในโหมด easy นะ โอ้โหโหมด easy ยังเอาเรื่องอ่ะ นี่ไงโขกไปหนึ่งทีแมวเข็ดไหมล่ะมึงนี่ไง uppercut ไม่โดน ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บต่อยโขกปุ๊บ โหนี่ไงเลียมันเลียขนอะไรอ่ะมันเลียขนทำไมอ่ะ มันเลียขนทำไมอ่ะ ต่อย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 แยบต่อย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 แยบ skill หนึ่งนะปุ้งโหมันบล็อกอ่ะ เดี๋ยวเรา ulti ปังหู แมวแม่งกระเด็นเลยอ่ะเฮ้ย แมวแม่งกระเด็นเลย นี่ไง เอ้ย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  อะไรครับเอ้ยแมวกระจอกมากเลยอ่ะวู้ชนะอีกแล้วเว้ย ชิวๆอะครับน้องๆ ชิบะพี่มันโหดอยู่ละ โอเคต่อไปเราเจอกับ กระรอกนะเฮ้ย กระรอก ก็มาดีครับกระรอกไม่เคยหวั่นเกรง มาที่มันจะเก่งแค่ไหนเชียวกระรอกนี่ไงโดนหมัดแย็บรัวๆหมัดแย็บรัวๆ uppercut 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 โอ้ uppercut ไม่โดนเฮ้ยกระรอก เฮ้ยกระรอกใส่น้ำ อุ้ยอุ้ย เราไงโอ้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 แหลกแหลกโอ้ มัดตึ้ง ปึ๊บ เสียงเกมก็อาจจะไม่มีนะทุกคนก็ อรรถรสก็อาจจะแบบน้อยลงนะครับแต่มาเล่นในคอมไม่ได้นะผมก็อยากอัดนะครับแต่ว่ามาเล่นในคอมไม่ได้นี่ไง uppercut เบอร์ เฮ้ยกระรอกแจ๋วว่ะเฮ้ยกระรอกโคตร skill combo โคตรดีอ่ะ ปะ โอ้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  โอ้เกือบตาย ปังเอาแดดหลบได้อีกอุ้ยอุ้ย เคโอโหเกือบตาย โอ้เกือบตายเลือดเหลือนิดเดียว ไอ้กระรอกนี้มันเอาอ่ะต้องตั้งใจเล่นหน่อยละไอ้กระรอกนี้มันเอานะ ไม่ได้เลยว่ะ โอเคเดี๋ยวเราต่อยับยับต่อยับยับเฮ้ยไม่มันป้องกันนะต่อยับยับ อันเอาจะกด ulti เอาตีกดไม่ได้ผมโดนอะไรอ่ะ ผมโดนมันยกเลิก ulti ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรปึ๊บ ฮึบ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  ฮึบฮึบต่อยับต่อยับไป uppercut อู้ uppercut ไม่โดน อันตุ้งโอเคโอชิว ไอ้กัดรอบมันก็ยังสู้พี่ไม่ได้อยู่ดีอะครับ นี่ไง เหมือนไหม โอ้ยหน้าตาพี่เหมือนลิงนะไม่เหมือนหมาขายตัวเองก็มีเหมือนกันนะโอ้ยตานี้เราเจอกะ จิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกนะโอ้ยตัวเรามันเท่ากันเลยนี่ว่าเรามาอะไรเนี่ยมันยืนออกก็มันจะแอคอะไรเนี่ย อ๋อไอ้นี่เป็นคาราเต้นี่ไงคาราเต้เดี๋ยวโดนมวยแยบ คาราเต้อ๋อคาราเต้อ๋อฟับฟับชับชับ โอ้โห โอ้โห ต่อยไม่โดนเลยต่อยไม่โดนเลยนี่ไง พุบพับพับพับพุบพับพับ วูบ โอ้โห ก็มาดีครับเหมือนล่อเหมือนเก่งนี่ไง โหโคตรนวลเนียโคตรแหลกอะ ปึ๊บต่อยเสยเสยเสย uppercut ดิ uppercut uppercut ดิน้องชายนี่ไง ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ผมอยาก ulti แล้วอ่ะผมอยาก ulti แล้วอ่ะผมอยาก ulti ปิดเกมอ่ะ ปัง โคตรโหดงามอ่ะจิ้งจอกยังสู้พี่ไม่ได้เลยครับ เอามันไม่โชว์กล้ามเหรอโชว์กล้ามเนี่ยมันไม่โชว์อ่ะ อะไรอ่ะมัน อ้าย ulti ว้าว uppercut ปั๊บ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 เอางี้ผมก็ชนะรัวเลยดีโอ easy เกิน easy game ปั๊บปั๊บนี่ไงชกหน้าหนึ่งที uppercut โอ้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  โอ้ตุ้มอ่ะต่อยไม่โดน นี่ไงยกไปหนึ่งทีนี่ไง เสย เสยหัวแอนเดอร์เสย ปัง ยังแดบเข้าไปหาแดบเข้าไปหาต่อยเสยหน้าเสยหน้าเสยหน้า อะไรครับ โอ้ มัดขึ้นไปสักทีนี่ไหม โอ้ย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  เอาไม่โดน สุดท้ายนี่ไง KO ชิว ปั๊บ เหมือนไหมต่อมาเราเจอกับโลมาโอ้ บนบกนี่มันศึกของพี่ครับโลมามันต้องอยู่ใต้น้ำเข้าใจป่ะ นี่โลมากล้ามโตอ๋อเดี๋ยวเจอพี่น้องชายเดี๋ยวเจอพี่ โลมามาสู้พี่ไม่ไหวอยู่แล้วโลมามาสู้พี่ไม่ไหวอยู่แล้ว โลมาโล เอ๊บเอ๊บเอ๊บ อุ้ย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 อะไรอ่ะมันดำเวทีได้ไงอ่ะ นี่ไง uppercut uppercut อีกที อัพ เอ้ย uppercut uppercut โอ้ uppercut ว้าวโห โหเดี๋ยวเรากด ulti อุ๊บอุ้งโห แทบล่วงอ่ะน่ะ uppercut อีกที KO เฮ้ย เพลินอยู่เนี่ยเกมเนี่ย win ที่2 fight ปับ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  โอ้เฮ้ยสุนัขจิ้งจอกนี่คือดีสุดแล้วมั้งเนี่ยผมว่านะ โอ้โห ขึ้นมาก็งัดอีกทีโอ้ โอ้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 โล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 มาติแล้วโลมาติแล้ว ติแล้วไงครับนี่ไง นี่ไงงัดหัว งัดหน้า KO อีกแล้วอะครับน้องๆต่อมาเราเจอกับอะไรเนี่ยอุ้ยเป็นจิ้งจอกโหดนะตัวนี้ มา เดี๋ยวเราเล่นตาสุดท้ายแล้วนะครับผมนี่ อันนี้เป็นจิ้งจอกโหดนะครับนี่ โอ้ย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 โหดนั่นน่ะ ไม่เป็นไรมา งัดเสยงัดเสยงัดเสย งัดเสยปับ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  เรามี ulti แล้วเรามี ulti แล้วเรามี ulti แล้ว เรามี ulti แล้วเอ้า ulti กดไม่ติด อุ้ยผมจะแพ้ตัวแรกเหรอ เฮ้ยผมจะแพ้ตัวแรกเหรอ แมวแมวแมวผมจะไม่แพ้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 เสย วู้ โอเคระเบิดพลังไปก่อน ผมจะไม่แพ้ผมจะไม่แพ้ ผมจะไม่แพ้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ตาย อุ้ยผมแพ้วีแรกว่ะเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับน้องๆ ก็มา ก็มาก็มาไอ้จิ้งจอกไอ้จิ้งจอกเวน เบิ้งเอ้าเอา ผมไม่ได้ตินี่หว่าโอเค เบิ้งงัดหน้าไปหนึ่งทีกระเด็นตกเวทีไปเลยมึงอะปับ ปับ เบ้โอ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 ้ เบ้อเบ้อมาดิมาดิโหดอโอ้มันจะโหดสักแค่มันจะโหดสักแค่ไหนเชียวมันจะโหดสักแค่ไหนเชียวมันจะโหดสักแค่ไหนเชียว มันจะโหดสักแค่ไหนเชียวครับก็ไอชิบะตัวนี้มันแบบแข็งแกร่งอยู่แล้วอะครับ มาถึงก็กด ulti เอามัน ulti ส่วนผม ก็ไม่เคยกลัวก็ไม่เคยกลัว แล้วไงก็ไม่เคยกลัว เฮ้ยไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ เสยเสยเสย เสย อุ้ย ไอ้จิ้งจอกตัวนี้มันตึงนะน่ะนี่ไงนี่ไง เสยเฮ้ยทำไมมันบล็อกผมได้วะทำไมผมบล็อกมันไม่ได้วะ โอ้ผมโดนบารมีกระเด็นกลับอีก เฮ้ย combo ผมรู้แล้วกด2กด1กดงัด combo นี่ไงนี่ไงอย่าให้พี่รู้ combo น้องชายอย่าให้พี่รู้ combo KO ก็ชนะอีกแล้วอะครับ เอาจบเกมแล้วเหรอเอาชนะพอดีเลย โอเคเราได้ตัวอะไรมาใหม่เอ่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเคก็เอ้ยสนุกนะก็สนุกนะครับทุกคนเกมนี้ก็ไปหาเล่นกันได้นะครับผมถ้าใครชอบก็ปุ่มไลค์ปุ่มติดตามอยู่ใกล้ๆก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะครับผมนี่สำหรับเกม Fight of Animal เลยนะครับผมก็เขียนเข้าไปใน Play Store ว่า FOA ก็ได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ